การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดอำนาจเจริญ รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสจพ เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อน โดยกำหนดแนวทางในการนำข้อมูลครัวเรือนยากจนในระบบ ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนา อยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน จากแนวทางการขับเคลื่อนที่สจพกำหนด ทีมพี่เลี้ยงและทีมปฏิบัติการ ลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน เพื่อร่วมกับครัวเรือนในการวิเคราะห์สภาพปัญหา และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยปฏิบัติการ สี่ทอ โดยจังหวัดอำนาจเจริญ ได้จับคู่บัดดี้ หน่วยงานเจ้าภาพกับครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อลงพื้นที่ติดตามครัวเรือน และดำเนินการช่วยเหลือตามสภาพปัญหา ครอบคลุมทั้ง ห้า มิติได้แก่ มิติสุขภาพ มิติความเป็นอยู่ มิติการศึกษา มิติรายได้ และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ จากผลการดำเนินงานขจัดความยากจนที่เป็นรูปธรรม จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าจังหวัดที่ต้องนำเสนอผลสำเร็จของการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นายธนูสินชัยสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายชัยยงผ่องใส พัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ และนางเบญจมาศ หยาจันทา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมนำเสนอในมิติด้านความเป็นอยู่ ตัวอย่างครัวเรือนเป้าหมายที่ได้รับการช่วยเหลือ คือนางสวาทมงคลมาศ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ที่ สี่ บ้านหนองปลิงใต้ ตำบลดอนเมย อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ซึ่งสภาพบ้านทรุดโทรม และได้รับการช่วยเหลือจากทีมพี่เลี้ยง คู่บัดดี้ และส่วนราชการ การขจัดความยากจนมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทบาทของทีมพี่เลี้ยงและคู่บัดดี้ ที่จะเข้าไปดูแลครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิด แม้ว่าหน่วยงานภาครัฐมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว แต่การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า จะเติมเต็มการทำงานเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป